ชาวเน็ตเม้นสนั่นค่ะ หลังป้าแจ๋วน้องนาริตะออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นคะ กลายเป็นกระแสที่แฟนคลับ เอฟ ซี แล้วก็ชาวเน็ตเนี่ยให้ความสนใจนะคะ ไม่ว่าจะลงคลิปลงโพสต์นะคะ เกี่ยวกับป้าแจ๋วน้องนาริตะแล้วก็น้องโตเกียวนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า เป็นดาราอินฟูท่านหนึ่งก็ว่าได้สำหรับน้องนาริตะนะคะ ที่มีแฟนคลับ เอฟ ซี เยอะมากค่ะ แล้วก็จะติดตามผ่านทางด้านเฟซหรือว่าเพจของป้าแจ๋วค่ะ ซึ่งชื่อว่า ป้าแจ๋วน้องนาริตะค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนหน้านี้นะคะ หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ ป้าแจ๋วนะคะได้โพสต์เคลื่อนไหวไว้แบบนี้ค่ะ บอกว่าพาพี่เลี้ยงคนใหม่มาเลาะซื้อนมแอนแพมเพิร์สของสองเต้า โอ้โห คำว่าคนใหม่นี่ แล้วก็โฟกัสที่บุคคลนะคะ ก็คือไม่ใช่พี่เลี้ยงคนเดิม ซึ่งพี่เลี้ยงคนเดิมก็คือป้าแอน ป้าแอนสายเลาะนะคะ ก็หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยค่ะ ว่าป้าแอนไปไหนคะ อ่า โตเกียวติดป้าแอนมากนะคะ นี่ป้าแอนออกเหรอจ๊ะ อืม แล้วก็ นี่เป็นเป็นรูปภาพนะคะ แล้วก็หลายคนก็หลุดโฟกัสนะ หลุดโฟกัสไปที่น้อง โตเกียวนะคะ ว่าเอ๊ะน้องดูผอมๆไหม ซึ่งต้องบอกเลยว่าน้องก็คงจะเป็นที่ทรงผมใหม่ แล้วก็วัยกำลังที่จะสูงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทรงดูผอมๆนะคะ ด้วยทรงผมด้วยนะคะ ซึ่งแต่ก่อนน้องจะผมยาวเนาะ ก็จะ ดูแบบว่าเป็นเด็กจ้ำม่ำนะคะ แล้วก็มีหลายคอมเมนต์ที่ถามถึงป้าแอนนั่นแหละค่ะ แต่ตอนนี้ป้าแจ๋วคงยังไม่ว่างเนาะ ก็เลยยังไม่ได้มาตอบนะคะ คอมเมนต์ค่ะ และทีนี้ก็มีมาอีกต่ออีกโพสต์นะคะ โพสต์ล่าสุดของป้าแจ๋วนะ ที่แอดมินอ่านนะคะ ผ่านมา สามสิบสี่ นาทีแล้วค่ะ ป้าแจ๋วก็โพสต์อีกบอกว่าพี่เลี้ยงเสี่ยเกียวคนใหม่ครับผม ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าป้าแอนน่ะจะเป็นพี่เลี้ยงน้องโตเกียวโดยเฉพาะนะคะ แล้วทีนี้พอโพสต์แบบนี้ปั๊บ อ่า หลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์แบบ กันอย่างรัวๆอีกแล้วค่ะ ถามถึงป้าแอนอีกแล้วค่ะว่าป้าแอนไปไหน อ่า ท่านนี้บอกป้าแจ๋วโพสต์ให้คนอยากรู้อยากเห็น อยากถามทำให้คนกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะอยากรู้อยากเห็น อันนี้จริงด้วยความที่ป้าแจ๋วโพสต์แล้วก็ยังไม่ได้มี อ่า มาลงลึกถึงรายละเอียดนะคะ ก็เลย มีแฟนคลับ เอฟ ซี ได้สอบถามเข้าไปอีกในโพสต์นี้ค่ะ และทีนี้ก็มีแฟนตัวยงท่านหนึ่งถามเหมือนกันค่ะว่าป้าแอนไปไหนคะ แล้วก็มีแฟนคลับนะคะได้ตอบแทนป้าแจ๋วค่ะ บอกว่าป้าแอนเนี่ยอยู่บ้านแพ็คแคบหมูค่ะ พอดีเขาสั่งไปเลี้ยงทีมงาน น้องมิ้งเลยออกมาซื้อของเป็นเพื่อนป้าแจ๋วจ้า อ๋อค่ะ จริงค่ะ อ๋อป้าแอนนะคะ ตอนนี้ป้าแอนสายล้อหรือว่าพี่เลี้ยงของน้องโตเกียวมิวสิกเนี่ยเขาได้อ่ามี กิจกรรมกิจการเสริมเพิ่มเติมนั่นก็คือแคบหมู ซึ่งป้าแอนเองก็เป็นคนตรงไปตรงมานะคะ บอกว่ารับมาใหม่ๆสดๆ แล้วก็รับมาส่งต่อนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็มองว่าอ่ะดีแล้วป้าแอนนะคะ ที่ตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจนนะคะ ชาวเน็ตจะไม่ได้มาอ่าสาบหรือว่าไม่ได้มาแซะทีหลังได้นะคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าถูกใจถูกใจ ถูกใจคนถูกใจแคบหมูก็สามารถสั่งได้ที่เพจป้าแอนสายเลาะค่ะ แล้วป้าแอนก็โอ้โหตอนนี้ออเดอร์กระหน่ำมาก แล้วก็เห็นว่าล่าสุดก็คือมีออเดอร์จากทีมงานของคุณแพรวพราวแสงทองที่จะไปลิเกใช่ไหมคะ ที่สั่งกับป้าแอนสายเลาะเนาะ ซึ่งเราก็ได้ไปส่องโพสต์ป้าแอนเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะมีความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าในเมื่อป้าแจ๋วโพสต์แบบนี้ นี่เขาบอกเลยว่ารอแป๊บนะคะคุณลูกค้ากำลังรีบแพ็คและจะรีบไปตอบแชทรับออเดอร์นะคะ ทักมาแบบรัวๆเลยตอนนี้สนใจแคบหมูทักมาเลยค่ะ แล้วก็มีโพสต์ก่อนหน้านี้บอกว่าขนลุกออเดอร์ร้อยกระปุก จากพี่หนูเล็กเยอรมันให้ทีมงานเนี่ยไปงานลิเกวันที่สิบห้าขอบคุณมากๆค่ะ โอ้โห เลิศมากๆเลยนะคะสำหรับ แฟนคลับนะคะที่คอย support เอส พี นะคะ หรือว่าน้องซันแล้วก็คุณแพรวพราวค่ะ ค่ะ แล้วก็ซึ่งก่อนหน้านี้ก็โพสต์ปกติค่ะ ก็มีถ่ายรูปคู่กับน้องโตเกียวนะคะ มาส่ง เอฟ ซี เข้านอน ฉะนั้นแล้วป้าแอนนะคะ ไม่ได้ไปไหนค่ะ ทุกคนอาจจะยุ่งในการส่งของอยู่ แล้วก็จะมีพี่นะคะที่มาช่วยเลี้ยงช่วยซื้อของช่วยป้าแจ๋วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเนอะทุกคนเขาอยู่กันเป็นแบบครอบครัว อันไหนที่ทำแล้วมันดีขึ้นหรือว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นเขาก็สนับสนุนกันนะคะ เพราะว่าใดๆแล้ว คือเราเห็นทางด้านป้าแอนก็คอยโพสต์นะคะ support หรือว่าอัพ อ่า เขาเรียกว่าอัปเดตนะคะ เรื่องราวต่างๆ แล้วก็ยินดีกับความสำเร็จของคุณแพรวพราวอยู่ก่อนหน้านี้ อ่า ตลอดก็ใดๆเขาก็ เป็นทั้งพี่เลี้ยงทั้งอยู่ด้วยทั้งดูแลลูกด้วย ก็เหมือนเป็นคนในครอบครัวอีกคนหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้พอมีช่องทางที่จะสามารถเพิ่มรายได้นะคะ ให้ กับพี่เลี้ยงหรือว่าแอนป้าแอนเนี่ยตอนช่วงที่เด็กๆไปโรงเรียนเนี่ย แต่กลายเป็นว่าตอนนี้ออเดอร์เยอะมากนะคะ ก็เลยต้องมีพี่เลี้ยงมาช่วยเสริมอีกหนึ่งคนนะคะ ก็อาจจะเป็นเครือญาติกันนั่นแหละค่ะทุกคนเนาะ อ่า ฉะนั้นแล้วชาวเน็ตนะคะก็ อ่า ถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวหรือป้าแอนเนี่ยได้ อ่า ลาออกไปจริงๆ หรือว่าไม่ได้เลี้ยงน้องโตเกียวจริงๆเนี่ย ทางด้านป้าแจ๋วหรือว่าคุณแพรวพราวก็ต้องออกมาโพสต์อยู่แล้วค่ะ ฉะนั้นแล้วไม่ต้องเป็นห่วงไปนะคะ ป้าแอนกำลังยุ่งอยู่กับ อ่า การทำแคบหมูรับออเดอร์แพ็คของเนาะ ซึ่งตรงนี้มันต้องละเอียดมากๆ ทั้งการรับออเดอร์ การดูสลิปเงินโอนอะไรนะคะ แล้วก็ จด แล้วก็ทั้งพิมพ์แพ็คลงกล่อง แล้วก็ต้องพิมพ์กระดาษแปะที่อยู่อะไรเยอะแยะ ฉะนั้นแล้วก็ ป้าแอนก็ปังมากในช่วงนี้ก็ขอให้ขายดิบขายดีปังๆๆนะคะสำหรับแคบหมูของป้าแอนค่ะ แล้วก็น้อง โตเกียวน้องนาริตะเองก็ น่ารักน่าเอ็นดูไม่แปลกใจเลยว่าจะมีพี่เลี้ยงมาช่วยเนี่ยเขาก็ยินดีเต็มใจที่จะมาช่วยเลี้ยงอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ต้องโฟกัสที่ว่าป้าแอนไปไหนให้โฟกัสที่ความสุขของเด็กๆค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ